อาจารย์
ครับครับ
ใครแน่แล้วเนาะ
ใครเนี่ยแหละ
สวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อสุขภาพแข็งแรงหายจากโรคภัยไข้เจ็บบัดนี้มีแต่เฮงปังอ่ะล่ะ กินข้าวได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
นี่กำลังสิกินนี่แหละกำลังสิกินกูกินเขาได้เลยแหละ
มื้อนี้ซื้อลาบงัวมาให้อาจารย์อันฝันหยังบ่ล่ะได้นอนบ่
โอ้ฝันว่าเมื่อคืนนี่
ฝันว่าจังไดล่ะจ้ะ
ฝัน อีนี่หมู่บ้านมันยางมานำทาง
จ้า
มันเห็นงูตัวหนึ่ง งูก็สิตัวบ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่แล้วนี่มันว่า มันยก
อันนี้เลี้ยงแท้บ่
เลี้ยงแท้ล่ะ
เออ
เลยเอิ้นบ่ใหญ่เนี่ยบ่ใหญ่เนี่ยมันขางูแม่มันสิตอดเจ้าเด้อนะเจ้ายางยามคืนนี่นะ ก็บ่ไปเห็นมันเด้
หมูจะไปขาเด้
ยางมันก็
อ
เลื่อยเข้ากระท่อม
อันอยู่กระท่อมหลังนั่นน่ะหน้าบ้านน่ะ
มันก็เรียกก็ ลูกไปเขาไปนอนอยู่หั่นเลย
เจ้าว่า ห่วย
กะ ก็ ยามเว้นเนี่ยก็นั่งเรียนอยู่หน้าบ้าน
จ้า
นี่ลูกมันออกมา3ตัวเลยเนี่ย
เอา
ออกมาไต่อยู่หน้าบ้านไต่ฮอดหันแล้วก็ไต่ฮอดนี่
ลูกงูน่ะอันนี้อีหลีนปะเนี่ย
อีหลี <laughs> บ่ได้ฝันเด้
โอ้
ไต่ไปไต่มา10รอบ
งูน่ะนะเจ้าก็นั่งเบิ่งอยู่หั่นน่ะ
ไต่ไป นั่งเบิ่งอ่ะล่ะนั่งมันก็เป็นงูน้อยคือเนาะจะไปยานหยังมัน
เอ้า มันงูหยังล่ะ
จะเป็นงูหยัง
โอ้ย
มันก็ตัวบ่ใหญ่ดอกตัวน้อยซ้ำนี่ล่ะ
สมัยตะเกียบ
ซ้ำนี่ล่ะ ไต่ไปไต่มาแล้ว มันสิเมื่อยโดนตึก มาวนอยู่ใต้ข้างเนี่ย
อยู่ เอา
นั่งอยู่สิมันก็มาวนใต้อยู่ใต้ข้างเฮานั่งยองๆนะ
งูน่ะนะ
ตัวนึงนี่เป็นเลข5วะ ตัวนึงนี่เป็นเลข2ตัวนึงเป็นเลข4เด้อ
เอามาสู้บ้างเนี่ยเอาเงืดไหล
นี่ ก็เขียนไว้อยู่นี่เลยมึงก็กูจะตื่นแบบ
งูอันนี้งูอีเล่อีแท้มันบ่แม่นฝัน
งูแท้ได้เพราะเป็นฝันเลยเนี่ย
บ่บอกแต่นั่นแท้อาจารย์
ระวังด้วย
มาวนให้เป็นตัวเลขเนี่ย
วนไปเป็นตัวเลข
อันนี้เลี้ยงอีหลีบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันนี่ยังเว้นว่านั่งเล่นอยู่ หน้าบ้าน
โอ้โอีหลีบ่นี่
ก็จังว่าแต่ว่างูให้โชคแท้ด้วยมัน
มันก็ตรงกับเลขสูตรตัวเนี่ย
เออ
อันนี้เลี้ยงแท้เด้อค่ะบ่แม่นฝันเด้ออันงูน้อย ออกมาอัน เลื่อยเล่นว่าเถาะ
มาเลยอยู่หน้าบ้าน
เลื่อยเล่นเป็นตัวเลขอาจารย์ว่าเป็นอีหลีเด้ว่าซั่นนั่งเบิ่งงูเลื่อยเป็นตัวเลข
ก็เลยมาจดไว้เลยอย่างลืม
524อุ้ยอาจารย์เจ้าก็บ่ให้ข่อยขนลุกไหลเถาะ โอ้ยเนาะ บัดนี้ฝันหยังบ่
ที่เมื่อคืนฝันว่าไง งูมาหาละ
ฝันว่าแตะมูมาหาเนาะก็อาจารย์บ่ค่อยได้นอนค่ะแต่ว่าอันที่ว่าเลขให้ไปหา24นี่บ่แม่นฝันเด้อค่ะเป็นเรื่องแท้
เรื่องแท้
เรื่องอีหลีเนาะอาจารย์เนาะ บัดที่นี่ มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายเลขอาจารย์เปลี่ยนเด้อค่ะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าช่วงที่บ่สบายนั่น FC ขอมาหลายอาจารย์ก็จิตบ่นิ่งมื้อนี้มาโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์
ครับครับ
เปลี่ยนบ่หลายดอกเปลี่ยน2ตัวเอาให้เบิ่งงวดนี้แน่อาจารย์บาทนี่งวดวันที่16เมษายน66 เด้อ
ขอมาหลายๆก็เลยเฮ็ด แล้ว
อาจารย์ก็โอ้ยเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วเด้อพี่น้องแฟนช่อง FC ก็ได้ นี่ก็วันที่16เด้อค่ะเด่นมี4มี5มี6วิ่งคือ5กับ6นะอาจารย์เนาะ
ครับ
เปลี่ยนตัวเลขเด้อค่ะ ถ้าให้ไปนั่นคือวิ่ง1กับ2แต่ว่าเปลี่ยน ตัวนี้เด้อจ้าวิ่ง5กับ6จับคู่ให้มี53 31 42 02 62แล้วกับ82เด้อ แต่ว่าเลขก็ยังเหมือนเดิมเด็กตัวเก่าเด้3ตัวนี่952 630แล้วก็814เนาะอาจารย์
ครับครับ
นี่แหละตัวเลขอาจารย์ กะบ่ได้เปลี่ยนหลายตัวดอกเปลี่ยนแต่เลขเรียนจ้ะเพราะว่า มื้อนั้นอาจารย์เฮ็ดเนาะ อาจารย์เนาะ
สบาย
บ่สบายอยู่กะ FC ขอมาหลายก็เลยบ่ 100% ปานใดกะเด้อค่ะเด้อเปลี่ยนแบบฟ้าแลบเลยแต่ก็บ่ได้เปลี่ยนหลายตัวดอกเนาะอาจารย์
ครับครับ
มีสองหางที่เปลี่ยนไปเด้อจ้ะกะเบิ่งเอาจ้ะพี่น้องแฟนช่อง FC เบิ่งเอากะตัวเลขนี่ล่ะ แต่ว่าดีขึ้นแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
หายแล้วเด้อค่ะเด้ออาจารย์ก็ดีขึ้นแล้วขอบคุณ FC แฟนช่องเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยจ้า สำหรับตัวเลขอาจารย์ย้ำเด้อเป็นแค่แนวทาง อาจารย์เป็นเฮ็ดสูตรหวยคำนวณ หายได้2 มื้อแล้ววะนี่
ครับครับ
สงกรานต์ก็หายบัดนี้บ่มีหยังอีกดอกบัดนี้ หายวันหายคืนมีแต่โศกตะหมานเนาะอาจารย์เนาะ คิดว่างูสิมาให้โศกที่บาดนี่
ก็จังว่าตอนนี้เนี่ยจุดไว้
จดไป เด้อค่ะเด้อตัวเลขงูให้โศกกันยังตัวนี้เด้ออาจารย์มันก็ถือกระสูตรหวยเพิ่นจ้า2442เข้ากับสูตรหวยเด้อ
เออ ก็คือว่าจะ
มักบ่
มักสิซื้อแต่ตัวนี้ตัวเดียวเลย
เอาอีกละ
สิซื้อสามตัวนี้
อาจารย์สิซื้อติ
ว่าสิซื้ออยู่
โอ้ อาจบ่แน่เนาะอาจารย์เนาะคันแม่นว่าบ่มีแฮงแล้วคันอาจเจ้าที่เจ้าทางหรือว่า
เพราะว่า
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะเทวดาเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้ล่ะมักตัวใดงวดนี้ตัวเดียวผู้รู้
หาที่นี่ก็หา2 4เลยเอาเลย
524 ตัวนี้ล่ะ ป้าติโท
สูตรก็เสียวคือกันละ
เลขสูตรก็อย่าทิ้งอย่าปะ
ครับ
นั่นล่ะจ้ะก็เปลี่ยนฟ้าแลบเด้อค่ะให้เบิ่งเอาค่ะแต่ว่าคิดว่าบ่ดังดอกงวดนี้ เบิ่งเลขจะบ่ดังปานใดดอก น่าสิซื้อได้อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
แต่ว่านี่แล้ว เป็นไปได้ไหนงูเลื้อยมา อยู่ต่อหน้านี่นะ เจ้าอย่าไปใกล้เลยเด้อย่านมันตอดนั่นน่ะ อยู่ไผอยู่มันหัวเพิ่นอยู่ไผอยู่มันเด้อ
นั่นก็บอกหลักก็อยู่ไผอยู่มันล่ะ
ฉันมาให้โชคก็ให้โชคให้มัน
พูดเมื่อวานมันอยู่กลางถนนผมนี่บอกไปขา ให้ถือค้อนไปมันก็ เลี้ย
บ่กล้าค่ะ
กล้าขามก็เลี้ยมาแล้ว
อาจารย์บ่กล้าค่ะอาจารย์เลือดตูนเพิ่น
อยู่ กระท่อมอยู่ในกระท่อม
เป็นคนฮักสัตว์นะจ๊ะเพิ่นก็เลยบ่ค่อยนี่หมาแมวอิหยังสิเพิ่นก็บ่ค่อยนั่นเนาะ กะงวดนี้ให้โชคให้มันให้ FC เพิ่นโชคเพิ่นหนานำเด้ออาจารย์
ครับครับ
สำหรับเลขที่งูเลื่อยให้เห็นเป็นตัวเลขอันนี้ว่าเป็นความฝันอันนี้อีหลีเด้อจ้ะเด้อ524เด้อตรงกับหวยสูตรพอดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
สำหรับตัวเลขสูตรอาจารย์กะมักกะจัดเด้อค่ะเลขเรียนยังบ่หลุดเนาะอาจารย์
ครับผม
ยังเหมือนเดิม ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง FC ในงวดวันที่ 16 นี่เฮงปังดังรวยสุขุทุกคนเด้อค่ะ อาจารย์เพิ่นก็สุขภาพแข็งแรงแล้ว ขอบบุญขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงเป็นใย ให้อาจารย์อยู่ดีมีแฮงเด้อ ต่อไปนี้ก็ให้มีแต่ความสุขเด้อ จับหยังเป็นเงินเป็นทองเด้ออาจารย์เด้อ จ้า ขอบคุณหลายๆ อาจารย์ สวัสดีค่ะ